ต้องจำผังเก้าช่องในนิ้วให้ได้แล้วพี่จะเข้าใจกับมันได้ง่าย เห็นไหมครับเนี่ยตำแหน่งหมายเลข6แล้วก็ตำแหน่งหมายเลข7ข้างในเนี่ยก็จะเป็นขนมปังข้าวกงข้าวกล่องนมเนยอะไรก็แล้วแต่นะครับที่เป็นตำแหน่งแม่บ้านเวฟอะไรอาหารเวฟจะอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลย พี่ครับ กลับมานะครับคราวนี้เป็นการจัดฮวงจุ้ยสไตล์โชคในวิชาที่ฮวงจุ้ยตลาดใช้ ทุกคนตั้งใจฟังนะ จำได้ไหม อยากได้เงินตำแหน่งการเงิน ให้ตั้งเคล็ดฮวงจุ้ยหรือคุณสมบัติธาตุฮวงจุ้ย ธาตุไม้ธาตุน้ำกระตุ้นการเงินเพราะเลข4 SE เป็นธาตุไม้ พวกนี้เราเรียกว่าเป็นฮวงจุ้ยตลาดในการใช้คุณสมบัติธาตุมากระตุ้นคือตั้งเคล็ดที่เป็นธาตุฟังไว้ใหม่นะความปรารถนาสูงสุดคือต้องการอะไร การตั้งให้เห็นผลที่สุดต่อจิตใจและสะกดจิตใต้สำนึกที่สุดนะครับให้ความปรารถนานั้นสำเร็จไม่ใช่ต้องการเงินตั้งจากกันดอกไม้และจากกันดอกไม้จะทำพลังให้การเงินสำเร็จไม่ใช่ ที่สุดของความปรารถนาความปรารถนาจะต้องสำเร็จแล้ว อันนี้สำคัญที่กว่าเนี่ยเป็นเคล็ดฮวงจุ้ยสไตล์โชคแล้วนะยก step ขึ้นมาแล้วเป็นชั้นสูงระดับหนึ่งในฮวงจุ้ยตลาดของวิชาที่จริงหรือวิชาผังแล้วนะ พี่ครับเขาต้องการการเงินใช่ไหมเตรียมจดเลย ให้กระตุ้นด้วยทุกครั้งเวลาเรากลับบ้านเราจะมีเศษตังค์ติดตัวกลับบ้านจริงไหมครับให้หาถ้วยนะ สีเขียวก็ได้ เพราะเป็นธาตุไม้ประจำทิศจริงไหม ให้หาถ้วยใส่เงิน แล้วเอาเหรียญเอาแบงค์ต่างๆที่ติดตัวมานะครับใส่ไว้ ตั้งในทิศไหนถ้าเป็นวิชาผังก็มุมในซ้ายสุดคือปลายนิ้วชี้เห็นไหมตำแหน่งการเงินถ้าเป็นทิศจริงก็เอาเข็มทิศวัดกลางบ้านแล้วว่า SE หรือออกเฉียงใต้ของบ้านอยู่ตำแหน่งไหนก็เป็นตำแหน่งการเงินก็หาถ้วยใส่เงินไปตั้งไว้มันแปลว่าอะไรรู้ไหมสำคัญกว่ากระตุ้นด้วยต้นไม้หรือธาตุหรือตู้ปลาอีกนะ การเงินความปรารถนาทางด้านการเงินได้สำเร็จแล้วอยู่ณตำแหน่งนี้ ถ้ามุมในซ้ายสุดก็วิชาผังตำแหน่งการเงินถ้าเป็นทิศจริงก็ SE หรือออกเฉียงใต้ ดังนั้นนะครับก็แปลว่าปรารถนาเรื่องการเงินการเงินได้สำเร็จแล้วอยู่ในตำแหน่งนี้ แสดงว่าตั้งเคล็ดอันความเป็นปรารถนาสูงสุดจะมีพลังได้มากกว่าคุณสมบัติธาตุพื้นฐานทั่วไปนะ ชื่อเสียงในตำแหน่งผังก็คือตำแหน่ง9ทิศจริงก็คือทิศใต้ของบ้าน พี่ครับทุกคนในบ้านมีอะไรอยู่แล้วรู้ไหมถ้วยรางวัลใบประกาศใบรับปริญญาแสดงว่าชื่อเสียงความสำเร็จของเขาได้เกิดขึ้นจริงแล้วจริงไหมเอามาตั้งให้ถูกตำแหน่งก็กลายเป็นเคล็ดฮวงจุ้ยที่คลาสสิกที่สุดแล้วและมีพลังที่สุดมันแปลว่าอะไรไหมครับความปรารถนาในเรื่องชื่อเสียงได้สำเร็จแล้ว มีค่ากว่าตั้งเคล็ดกระจอกกระจอกตามคุณสมบัติธาตุอีกนะครับ ต่อไปในเรื่องความรักรูปคู่รูป wedding รูปแฟนเอามาตั้งไว้ตำแหน่งในเรื่องความรักก็จบแล้วนะมันแปลว่าความปรารถนาเรื่องความรักได้สำเร็จแล้ว ถ้ายังไม่มีแฟนแต่พ่อแม่เรารักกันดีมากก็เอารูปคู่ของพ่อแม่มาตั้งในเรื่องความรักก็จบไหม จบ ตำแหน่งบริวาร เอารูปลูกหลานรูปหมู่ของรูปหลานครอบครัวหรืออะไรแล้วแต่เอามาตั้งในตำแหน่งถ้าเป็นวิชาผังก็ตำแหน่ง7ถ้าเป็นทิศจริงก็คือทิศตะวันตก แปลว่าการควบคุมบริวารหรือการบริวารที่ดีได้เกิดขึ้นแล้วในตำแหน่งนี้ มันก็จบแล้วนะ ตำแหน่งอุปถัมภ์ ขอโทษนะครับไม่ว่าเราสามารถตั้งเคสเราต้องการอะไรที่จะเป็นเคสที่ดีได้ถ้าเราทำงานเจ้านายเราคนไหนนะครับที่เรารู้สึกว่ารักและเมตตาเราเอารูปเจ้านายมาตั้งก็ได้รูปพ่อมาตั้งก็ได้เพราะตำแหน่งนี้เราเรียกว่าถ้าตำแหน่งอุปถัมภ์ถ้าเป็นตำแหน่งเราเรียกว่าตำแหน่ง6แต่ถ้าเป็นทิศก็คือตกเฉียงเหนือ เอารูปพ่อของเรารูปผู้ใหญ่เจ้านายเราได้มาตั้งเพราะตำแหน่งผู้ใหญ่ผู้ชายในบ้านที่จะส่งเสริมเราได้ดีมาก ถ้าเป็นในเรื่องงาน ตำแหน่งการงานนะครับทั่วไปตั้งตู้ปลาตั้งไม้อะไรต่างๆนะครับเราไม่จำเป็นก็ได้ตำแหน่งในเรื่องงานนะครับ เอาโลโก้บริษัทเอาความสำเร็จของงานที่เราต้องการนะครับมาตั้งไว้ โลโก้หรือตำแหน่งหรือต่างๆหน้าที่เราหรือโต๊ะทำงานเราทำได้หมดเลยเอาการงานที่สำเร็จแล้วจริงมาตั้งไว้ แต่ในเรื่องการศึกษาความรู้นะครับเป็นตำแหน่ง8หรือทิศ NE ไออย่างเงี้ยลูกโลกหนังสือตั้งได้หมดเลยโต๊ะทำงานก็ตั้งได้คอมพิวเตอร์ก็ตั้งได้ ทิศตะวันออก ตำแหน่งอนาคตครอบครัวรูปหมู่ของครอบครัวก็ตั้งได้รูปไปเที่ยวไปสนุกหรือฝัน image ที่ต้องการอนาคตยังไงก็เอามาติดไว้ในบ้านในตำแหน่ง3ถ้าเป็นวิชาผังหรือทิศจริงคือทิศตะวันออกก็ได้ ฝันของเราต้องการอะไรเพราะมันเป็นตำแหน่งอนาคต สุดท้ายช่องกลางของบ้านเราเรียกว่าหัวใจบ้านหรือไทจีต้องโล่งไม่ต้องไปตั้งเคสอะไรเลยเพราะช่องกลางในของบ้านนะโล่งเมื่อไหร่นะครับความก้าวหน้าจะเกิดขึ้นได้ง่าย ดังนั้นกำลังจะบอกว่าสังเกตให้ดีนะ เคสชั้นสูงในวิชาฮวงจุ้ยตลาดที่โชคแนะนำตรงนี้มันคืออะไรรู้ไหมความปรารถนาที่เขาต้องการทุกเรื่องราวแต่เน้นความสำเร็จที่เกิดขึ้นแล้วจริงในชีวิตซึ่งมันมีอยู่แล้วในบ้าน ซึ่งมันมีอยู่แล้วในบ้านผลคืออะไรรู้ไหม ถ้าเป็นสินแสตลาดหลอกแดกขายเคสไม่ได้ เพราะทุกอย่างที่พูดไปถ้วยใส่เงินเขาก็หาเองได้ไหมใบประกาศโล่รางวัลเขาก็มีอยู่แล้วไหมใบรับปริญญาก็มีอยู่แล้วไหมรูปคู่ไปเที่ยวกับคนรักแฟนคนไหนก็แล้วแต่ก็เอาไว้หรือแอบชอบใครเอารูปเขามาตั้งตำแหน่งนี้เพื่อกระตุ้นอะไรไว้เลย สักวันมันจะเป็นของกูก็ยังได้ ตำแหน่งบริวารลูกหลานที่เรารักเราห่วงใยเอามาตั้งได้ อุปถัมภ์รูปพ่อของเราก็ได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้รูปพระอาจารย์เกจิที่เรานับถือก็ได้ เพราะสุดท้ายเราต้องกราบไหว้บูชาและอธิษฐาน อุปถัมภ์ก็จะเกิดตำแหน่งการงานนะครับเราก็สามารถตั้งอะไรต่างๆก็ได้ที่เกี่ยวกับการงานหรือความต้องการการงานก็ได้แต่กลัวแนะนำอย่างนี้ปุ๊บไม่เป็นฮวงจุ้ยแล้วมันดูยังไม่แกนพอมันมีเคสพี่จำได้ไหมครับภาพ50กษัตริย์ที่มีที่ในหลวงทรงครองราชย์ครบรอบอ่ะ ในหลวงร.9นะครับนายนะครับที่ครบรอบจะมีภาพ50กษัตริย์มาที่เทียบถ่ายภาพยาวๆภาพที่นั่งอนันต์เห็นไหมภาพเนี้ยพี่ ถ้าเราจะเลือกใช้นะตั้งในทิศ SE ของบ้านหรือตำแหน่ง4ก็ได้นะเพราะคนที่รวยสุดในโลกได้รวมมาอยู่ในภาพนี้ไหม เพราะเป็น50กษัตริย์ของแต่ละประเทศเลยจริงไหม ก็แปลว่าคนที่รวยที่สุดมีเงินที่สุดในโลกมานั่งรวมกันอยู่ในตำแหน่งนี้ก็เป็นเคสฮวงจุ้ยกระตุ้นที่ดีมาก หรือกระตุ้นที่ทิศใต้หรือตำแหน่ง9ของบ้านก็ได้เพราะภาพ50กษัตริย์นี้บ่งบอกถึงว่าคนที่ยศตำแหน่งสูงสุดในโลกกษัตริย์นะสูงสุดแล้วจริงไหม ก็ตั้งที่ทิศใต้ก็ได้ หรือ ตั้งที่อุปถัมภ์ก็ได้ คนที่มีอำนาจศักยภาพสูงสุดที่พร้อมจะส่งเสริมเราก็50กษัตริย์นี้ก็ได้ ตั้งที่ตำแหน่ง6หรือตำแหน่ง NW ตำแหน่งตกเฉียงเหนือ ก็ได้หรือ ตั้งใน ทิศเหนือของบ้าน ตำแหน่งการงานตำแหน่งการงานคำว่ากษัตริย์นี่แปลว่าสูงสุดในเรื่องงานแล้วนะครับ ก็ตั้งได้แสดงว่าภาพ50กษัตริย์พี่สามารถเลือกตั้งได้ตามนี้เลยนะครับตำแหน่งที่1ตำแหน่งการเงินรวยที่สุดตำแหน่งชื่อเสียงยศสูงสุด ตำแหน่งอุปถัมภ์อำนาจความเข้มแข็งสูงสุดตำแหน่งการงานความก้าวหน้าสูงสุดในเรื่องงานพี่ก็สามารถตั้งได้แต่ถ้าให้ดีแล้วดูแกนนิดหนึ่งนะ หลังโต๊ะทำงานพี่ก็สามารถ เอาภาพ50กษัตริย์แล้วใส่กรอบ ยกกรอบสวยๆนะครับตั้งหลังโต๊ะทำงานก็ได้แปลว่าตำแหน่งอุปถัมภ์หรือตำแหน่งเต่าดำที่มั่นคงที่สุด ทั้งหมดเนี่ยเป็นหลักเกณฑ์ในการเล่นแร่แปรธาตุกับวิชาฮวงจุ้ยตลาดที่ตื้นๆอยู่นะแนะนำนะครับอย่าเพิ่งเอาวิชาแค่นี้ไปจัดบ้านหรือไปใช้เพราะมันกระจอก มันยังซอกกาวใครจะไปหากินหลอกแดกฮวงจุ้ยตลาดยังไงเรื่องของเขาแต่ถ้าเรียนกับโชคอย่าเอาไปใช้เพราะมันกระจอกมันไม่เห็นผลหรอกมันเห็นผลน้อยมาก มันมีวิชาที่จะสอนให้เห็นผลสำเร็จกว่านี้เยอะแยะและง่ายกว่านี้อีกเพราะในวิชาผังพี่รู้ไหม วิชาผังก็8เคล็ดแล้วนะ แล้วมาเจอทิศจริงอีก8เคล็ดแสดงว่าถ้าพี่ฝืนใช้วิชานี้พี่ต้องจัดบ้านถึงกี่ตำแหน่งแล้ว16ตำแหน่ง16เคล็ดแล้วนะพี่ลองคิดดูถ้าบ้านพี่เป็นทาวน์เฮาส์แล้วตั้งเคล็ด8เคล็ด16เคล็ดน่ะ ลกนะ อย่ามาบ้าจัดด้วยวิชาอย่างนี้นะครับแค่ให้รู้วิชาอย่างนี้ตลาดเขาใช้หากินยังไงพอแต่อย่ามาบ้าจัดด้วยวิชาแค่นี้ ฟังไว้ก่อนนะอะไรที่ไม่ได้เป็นปัญหาอย่าทำให้มันเป็นปัญหากับลูกค้าเพราะลูกค้ามีปัญหาที่ต้องแก้ด้วยตรงจุดของปัญหาอยู่แล้วแต่เสือกไปยัดเยียดอะไรต่างๆอีกเคล็ดแค่นี้อีเหล็กเข็กขาดที่ไม่ได้เรื่องนี้ให้กลายเป็นปัญหากับเขาอย่าจัดฮวงจุ้ยอย่างนี้นะแล้วบอกไว้ก่อนเลยว่าเรียนแค่นี้อย่าสะอึกไปจัดฮวงจุ้ยเพราะแค่นี้มันกระจอกและโชคก็ไม่ได้ใช้ในหน้างานจริงแต่โชคแค่ขอพี่ตั้งแต่ตอนแรกเลยว่าแค่นี้คือการนำตีแผ่ฮวงจุ้ยตลาดให้เห็นก่อนว่าฮวงจุ้ยตลาดนะแม่งมักง่ายแค่ไหนเอาแค่นี้ไปใช้ก็ถือว่าหลอกแดกหากินคนได้แล้วอย่าเพิ่งเอาไปใช้นี่คือข้อตกลงของโชค เพราะสุดท้ายถ้ายังไม่ถึงถอดรหัสหัวใจฮวงจุ้ย30ข้ออย่าเพิ่งจัดฮวงจุ้ยเพราะสุดท้ายถ้าพี่ฝืนไปจัดก่อนมันต้องรื้อทิ้งหมดเพราะมันมีหัวใจฮวงจุ้ยที่จัดแล้วยังไงก็สำเร็จที่มันสำเร็จกว่าตรงนี้เยอะแยะ เข้าใจตรงกันนะครับ อ่ะมีอะไรอีกไหมคุณเอ
คำถามเยอะเลยครับอาจารย์
คำถามเยอะเป็นคอมเมนต์ใช่ไหม
เป็นคอมเมนต์ครับ
โชคไปตอบในคอมเมนต์ให้ดีกว่า
มีบางท่านเอบอกมาแล้วครับบอกว่าเดี๋ยวอาจารย์ต้องขออนุญาตตอบเป็นคำถามเป็นข้อความเอา
ใช่ ขี้เกียจตอบไม่แหละเดี๋ยวจะไปตอบให้แต่ละคำถามเพราะถ้าไปงี้ปุ๊บนะไอคนถาม เสมือนรู้ลึกก็ถามลึกเสมือนไม่รู้เลยก็ไม่เข้าใจเดี๋ยวมันจะเข้าใจในคำตอบที่ตอบคนลึก แต่คนที่ไม่รู้เลยอ่ะ ฟังไม่ได้สับและจับไปใช้ผิดๆนะโชคจะเข้าไปตอบให้แต่ละคำถามเองโดยเฉพาะว่าเป็นยังไงบ้างดังนั้นให้รู้ก่อนว่าฮวงจุ้ยตลาดเขาใช้กันแค่ไหน โชคจะต้องสอนฮวงจุ้ยอีกวันไหนนะ
กำหนดไว้เป็นวันพุธครับ
กำหนดไว้เป็นวันพุธ
วันพุธกับวันศุกร์
พี่ครับจะวันไหนไม่สำคัญเพราะสุดท้ายใครเรียนสดก็เรียนได้ใครเรียนสดไม่ได้เรียนไม่พร้อมนะครับก็ตามเรียนได้เพราะสุดท้ายมันไม่ได้ตัดต่อแล้วมันก็เป็นเนื้อหาเดียวกันอยู่แล้ว ดังนั้นที่สำคัญถ้าโชคมีเวลาโชคก็จะมาอะไรรู้ไหมไลฟ์ให้มากที่สุดในการสอนเพราะอย่าลืมนะปกติเดือนหนึ่งนะคอร์สโชคนะครับเดือนหนึ่งสอน4ครั้ง แต่รู้ไหมครับกับพวกพี่อาทิตย์หนึ่งขั้นต่ำมา3ครั้ง เดือนหนึ่ง4อาทิตย์พี่ลองคิดดูนะครับอย่างน้อยๆ10 ถึง 12 ครั้งพี่ยังต้องเจอกับโชคจนเบื่อถ้าเป็นคอร์สปกติมันแค่4ครั้งเอง อันเนี้ยมันทำให้โชคสอนได้ละเอียดนะพี่ก็สามารถกลับมาดูย้อนหลังได้อะไรได้นะ ไม่ต้องไป strict ตัวเองว่า ไม่สามารถดูสดได้จะดูสดหรือดูย้อนมันก็เนื้อหาเดียวกันก็เป็นคนเดียวกันก็วิดีโอเดียวกันในการสอนดังนั้นตรงนี้ไม่ใช่ปัญหาแต่วันนี้กลับไปย้อนทำความเข้าใจกับมันให้ได้เดี๋ยว จะมีการบ้านถามด้วยนะ ใครใครตอบก็ตอบใครไม่ตอบก็เรื่องของมึงกูไม่แคร์ ดังนั้นจะมีการบ้านถามว่าวันนี้ สิ่งที่นี้ครับจะกระตุ้นยังไงใช้อะไรบ้างใครตอบก็ตอบใครไม่ตอบก็เรื่องของเขา ดังนั้นนะครับใครตอบโชคก็จะเข้าไปตรวจคำตอบให้นะมันทุกครั้งในการเรียนนะครับวันสองวันจะมีการบ้านให้แล้วพี่ก็ต้องตอบมาใครส่งก็ได้ไม่ส่งก็ได้เพราะสุดท้ายพี่เรียนได้แค่ไหนก็เรื่องของพี่แล้วโชคเต็มที่แล้วรับประกันให้ แต่รับประกันให้ตามความสามารถพี่นะพี่ครับเหนื่อยแล้วแค่นี้นะครับสวัสดีครับผม